หลังจากทำงานเสร็จในตอนเย็นหลัวเซินหยวนก็มารับอีหนิงที่จวนอิงกัวกงนะคะหลัวอีหนิงเนี่ยก็ชำเลืองมองหลัวเซินหยวนพลางก้าวเท้าเดินตามหลัวเซินหยวนไป จังหวะที่อีหนิงก้าวเท้าทีละก้าวมุ่งหน้ากลับบ้าน ความรู้สึกอบอุ่นก็แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ นางกำลังได้กลับบ้านกับเขาแล้ว แล้วอีหนิงเนี่ยก็ถามหลัวเซินหยวนว่าพี่ชายสามห้องของข้าท่านยังเก็บไว้หรือไม่หลัวเซินหยวนก็ตอบว่าอืมอันนี้จริงอีหนิงก็คิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงหลัวเซินหยวนก็ต้องเก็บไว้ แต่ก็ยังถามต่อไปอีกว่าข้าอยากให้หน้าต่างของห้องด้านในต่ำลงอีกนิดมิเช่นนั้นลมจะพัดเข้ามาไม่ได้หลัวเซินหยวนเนี่ยก็ไม่มีท่าทีคัดค้านแล้วก็ตอบว่าอืมแล้วแต่เจ้า อีหนิงก็เลยพูดต่ออีก ยังมีตั่งไม้หลังนั้นในห้องหนังสือย้ายไปวางตรงมุมทิศใต้เถิดตรงนั้นแสงกำลังพอเหมาะหลัวเซินหยวนก็ยังคงไม่คัดค้านตอบว่าได้ อีหนิงก็เลยพูดต่อว่า ยังมีภูเขาจำลองตรงบริเวณลานกว้างในเรือนของข้าข้าอยากแก้ไขเป็นซุ้มไม้ และเพราะหลัวเซินหยวนในเกรงว่าอีหนิงจะมีข้อเสนออีกก็เลยตอบตกลงทั้งหมดในคราวเดียวว่าล้วนแล้วแต่เจ้าจะค่อยๆ แก้ไขหลังกลับไป และอีหนิงเนี่ยก็ยังคิดถึงบางอย่างขึ้นมาอีกก็เลยบอกว่าอ้อใช่แล้วยังมีเป่าเกอกลางคืนเขาต้องนอนกับข้ามิเช่นนั้นตื่นเช้ามาจะร้องไห้งอแง ท่านต้องให้คนต่อเตียงขึ้นอีกหลังหนึ่งหลัวเซินหยวนเนี่ยที่กำลังจะตอบว่าอืมก็ฮึมขึ้นมาเลยในทันที แล้วก็มองไปยังเจ้าก้อนน้อยที่อยู่ด้านหลัง หัวคิ้วก็ขมวดมุ่นแล้วก็ถามว่าเขาต้องนอนกับเจ้าหรืออีหนิงก็เลยแบบใช่จ้ะต้องนอนกับฉันนะคะเพราะไม่เช่นนั้น ยามเช้ามาเวลาตื่นเนี่ยเป่าเกอก็จะร้องไห้อยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งอีหนิงเองก็จนปัญญาไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้หลัวเซินหยวนที่ได้ฟังคำตอบเนี่ยก็นิ่งเงียบไปก่อนจะเอ่ยถามว่าหลัวอีหนิงเขานอนกับเจ้าแล้วข้าจะนอนที่ใด อีหนิงก็เลยชะงักนิ่ง แล้วก็ตอบว่านั่นมิเชื่อว่าท่านก็นอนบนเตียงที่ต่อขึ้นมาใหม่หรือ ก็คือเอ็นดูคนที่เพิ่งจะได้อยู่กับเมียนะคะ คือเมียเพิ่งจะกลับมาบ้าน ยังไม่ทันใดเลยก็คือจะต้องมีไอ้เป่าเกอตัวน้อยเนี่ยมานอนข้างกลางซะและและเมื่อทั้งสองคนเนี่ยกลับมาถึงตอกซินเฉียว ก็เป็นยามวิกาลแล้ว พวกเขาจึงไม่ได้ทำให้เป็นเรื่องอึกทึกครึกโครม มีแค่ไปรายงานหลินไฮหลูนางเฉินแล้วก็สไปทั้งสองคนเท่านั้น แม้นางเฉินจะพอทราบเรื่องราวอะไรมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้พูดจาเหลวไหลออกไป อย่างไรบุตรชายทั้งสองคนก็ยังต้องอาศัยบารมีของหลัวเก๋อเล่าแต่เมาและเจินจูที่ไม่ได้พบอีหนิงมาเป็นเวลานานก็รีบรุดเข้ามากอดอีหนิงไว้พลางร้องไห้ออกมาในทันที และเมื่อพวกนางได้เห็นเป่าเกอก็ต้องอุทานอย่างตกใจแล้วก็เข้ามารุมดูเจ้าก้อนน้อย ในเรือนมีคุณชายน้อยเพิ่มมาโดยไม่คาดคิด นี่จะไม่ให้พวกนางตื่นเต้นได้อย่างไร จนจูเนี่ยก็เลยกล่าวกับอีหนิงด้วยรอยยิ้มว่าฮูหยินสามไม่ยอมบอกกล่าวพวกเราก่อน พวกเราจะได้เตรียมการไว้ และพวกเราก็ยังต้องทำหมอนรูปเสือน้อยให้กับคุณชายน้อย ทั้งยังต้องตัดเย็บพวกของเล่นของเด็กน้อยให้เขาด้วย ส่วนทุกสิ่งภายในห้องเนี่ยก็ยังคงมีสภาพเหมือนก่อนที่อีหนิงจะจากไปไร้การขยับเคลื่อนย้ายใดๆ และแน่นอนว่าย่อมไร้ร่องรอยการดำรงอยู่ของเด็กน้อย ส่วนแม่นมเนี่ยก็วางเป่าเกอลงบนเตียงอุ่น เป่าเกอที่รู้สึกแปลกที่ก็เลยคลานไปมา และรอบข้างก็ล้วนเป็นบรรดาสาวใช้สาวใช้ชราที่กำลังห้อมล้อมมองเป่าเกออยู่ และพอเป่าเกอเนี่ยมองไม่เห็นแม่ก็ส่งเสียงอื้ออึงอ้าพลางกวาดตามองอย่างฉงน ส่วนอีหนิงที่เห็นทุกสิ่งรอบกายยังคงเป็นเช่นเดิม ความรู้สึกที่ไม่อาจพรรณนาก็ค่อยๆแผ่ซ่านมาปกคลุมหัวใจ ในกล่องเล็กยังมีงานเย็บปักที่นางยังทำไม่เสร็จ เข็มยังคงปักอยู่บนผ้าที่ตรึงบนสะดึง กิ่งดอกล่าเหมยที่นางตัดมาในเช้าวันนั้นยังคงปักแน่นิ่งอยู่ในแจกันเคลือบบนขอบหน้าต่าง กระทั่งตำแหน่งการวางก็ยังเหมือนเดิม นางจำสิ่งนี้ได้ เพราะวันนั้นนางนึกขัดตาที่เจ้าสิ่งนี้มาบังแสงในการปักผ้า จึงเอาไปวางไว้บนขอบหน้าต่าง แม้แต่ถ้วยน้ำชาที่นางเคยดื่มค้างไว้ใบนั้นก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไร้การขยับย้ายใดๆ ไม่มีอะไรขยับแม้เพียงเศษเสี้ยว ก่อนที่หลัวเซินหยวนจะไปรับอีหนิง เขาไม่ได้บอกกล่าวผู้ใด เมื่อหลินไฮหรูได้ยินว่าอีหนิงกลับมาแล้วก็รีบให้สาวใช้สวมถุงเท้าเสื้อคลุมให้ จากนั้นก็เดินฝ่ายยามวิกาลมาพบกับอีหนิง ครั้นหลินไฮหรูได้พบอีหนิงก็จับมือของอีหนิงไว้อย่างตื้นตันไม่ยอมปล่อยอยู่นาน และเมื่ออีหนิงเห็นว่าหลินไฮหรูเนี่ยร้องไห้ออกมาก็ตกใจ รีบปลอบประโลมอีกฝ่ายเป็นพัลวัน ส่วนหลินไฮหรูเนี่ยก็กล่าวด้วยเสียงขาดๆหายๆว่าข้ายังหลงนึกว่าเตียงที่ทำให้เจ้าจะไม่ได้ใช้ซะแล้ว อีหนิงก็เลยบอกว่าจะไม่ได้ใช้ได้อย่างไรได้ใช้แน่นอน ท่านคิดว่าเกิดเรื่องกับข้าหรือหลินไฮหรูเนี่ยก็เลยทั้งร้องไห้แล้วก็ทั้งหัวเราะแล้วก็บอกว่าข้าปากไม่ดีเจ้ากลับมาแล้วก็ดี กลับมาแล้วก็ดีแล้ว ส่วนหลัวเซินหยวนที่ไปจัดการเรื่องในจวน ครั้นกลับมาก็ยังเห็นว่าสองแม่ลูกในสนทนาปราศัยกันไม่จบ ไม่พบกันนาน1 ปีสตรีทั้งสองคล้ายจะมีเรื่องให้พูดคุยไม่หยุดหลัวเซินหยวนเนี่ยจึงนั่งจิบชาอยู่ด้านข้างครู่หนึ่ง และเมื่อเห็นว่าพวกนางยังคงพูดคุยไม่จบจึงสวมเสื้อคลุมแล้วก็ไปอ่านเอกสารที่ห้องหนังสือ ครั้งเนี้ยเขานั่งดูเอกสารอยู่นานจนกระทั่งแสงเทียนริบหรี่ลงเขาจึงถามบ่าวไพร่ว่ายามใดแล้ว ซึ่งบ่าวรับใช้นี่ก็เลยบอกว่าเป็นยามให้แล้วขอรับหลัวเซินหยวนเนี่ยถึงได้พูลมหายใจแล้วก็ปิดหนังสือลง เพียงชั่วครู่ที่ไม่ได้ผ่านพบกับอีหนิง ในใจก็รู้สึกร้อนรุ่มคะนึงหา แม้จะรู้ว่าอีหนิงกลับมาแล้วก็ตามที ฝีเท้าของหลัวเซินหยวนจึงเร็วกระชั้นจนผู้ติดตามแทบตามไม่ทัน เขามองแสงเทียนที่ยังคงสว่างจากห้องที่อยู่ไกลออกไป ครั้นได้ยินเสียงหัวเราะเปรมปรี อารมณ์ขุ่นมัวก็เริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงกรอบประตูเมื่อเห็นหลัวอีหนิง ความร้อนรุ่มในใจจึงค่อยๆบรรเทาลง หลัวเซินหยวนคลายมือที่กำออกช้าๆ ส่วนอีหนิงเนี่ยก็กล่อมเจ้าก้อนน้อยนอนหลับไปแล้ว ยามนี้ดวงหน้าเล็กอ่อนนุ่มจึงกำลังซบลงบนแขนของอีหนิง ส่วนหลัวเซินหยวนเนี่ยก็ยังไม่คุ้นชินกับการดำรงอยู่ของลูกน้อย เขาจึงมองไปที่อีหนิงที่อยู่กับลูกด้วยอารมณ์ที่ยังไร้ซึ่งความยินดี จากนั้นหลัวเซินหยวนเนี่ยก็บอกว่าดึกมากแล้วพักผ่อนเถิด แล้วก็อุ้มเป่าเกอน้อยออกจากอ้อมอกของอีหนิง ซึ่งหลัวเซินหยวนก็ไม่รู้ว่าเป่าเกอกำลังฝันถึงอะไร เจ้าก้อนน้อยถึงได้ออกแรงเตะขาในอ้อมกอดของบิดา ทว่าเพียงชั่วครู่เขาก็ถูกส่งไปให้กับแม่นม ส่วนอีหนิงเนี่ยก็ตกตะลึง พอเท่าเป่าเกอตื่นมากลางดึกแล้วไม่พบกับอีหนิงอะเป่าเกอจะต้องร้องไห้แน่ๆ และอันที่จริงอีหนิงก็รู้สึกเหนื่อยที่ต้องเลี้ยงดูเขา แต่ก็จนปัญญาเพราะผู้อื่นเนี่ยปลอบโยนเขาไม่ได้ ส่วนหลัวเซินหยวนเนี่ยก็นิ่งไม่ไหวติงแล้วก็บอกว่าไม่ต้องไม่ร้องหรอก เมื่อคืนก็ไม่ร้องไม่ใช่หรือ อีหนิงเนี่ยก็เลยกล่าวเสียงต่ำว่าเมื่อคืนเป็นเพราะท่านโชคดี